ไปฟังข่าววงในอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง400 ล้านอะไรนั่นน่ะ
ว่า อืม อืม เออนั่นน่ะสิทำไม
เธอ
ทำไมเขาไปไกลมากเลยอ่ะ
เธอ
โอ
โหดอยู่นะ
้
โหดอยู่นะ
ไหนไหนกระซิบ
ช่วงนี้มีข่าวเพื่อนดาราเห็นเพื่อนดาราแล้วหดหู่จังครับพี่ใช
อื่ ม
ใช่แบบหูตกใจเหมือนกันเพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะว่าเงินที่ เพื่อนให้อ่ะก็เงินค่าเทอมลูกค่าอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วบางคนเขาแบบ หมดตูดเลย ตกใจเหมือนกันนะไงบ้างในสถานการณ์ที่เรื่องเงิน400ล้านเนี่ยวันก่อนดูโหนกระแสก็ได้ความรู้นะก็ได้ความรู้ว่า
ค่ะ อ่า
ความรู้ที่ไม่ดีด้วยนะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืมความรู้ที่ไม่ดีเป็น
ถ้าอย่างเงี้ยเราอ่ะไปยืมเงินใครก็ได้แล้วเราก็ให้ผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยกู้นอกระบบแล้วเวลามีเรื่องมีราวกันก็กู้ให้ได้เยอะมากที่สุด
อืม
แล้วก็ให้ทนายสู้แล้วกลายเป็นว่าคนที่ให้ยืมคือคนผิดนะ
เอ้า เฮ้ย
ใช่เพราะว่าเป็นการกู้หนี้นอกระบบไง
อ๋อ
ตกใจเหมือนกันนะฟังทนายสายหยุดเมื่อวานนี้แบบเฮ้ย
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
อย่างนี้ใครมาแบบยืมเงินคุณเดบบี้ฉันยืมเงินคุณ30 million 30 million แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดอกแบบงามๆเลยแต่ว่าเกินระยะแบบเกินดอกที่กฎหมายกำหนด
อ่าอ่าอ่า
พอไปหมุนไปหมุนมานู่นนี่นั่นไปบอกว่าไม่มีเงินใช้นะเดฟไปแจ้งความปุ๊บ
ไม่ใช่ทำไม่ได้ เด็บผิดเด็บผิด
เดฟผิดเพราะว่าเดฟปล่อยเงินกู้ที่อัตราดอกเบี้ยสูงกว่ารัฐกำหนดเนี่ย
อื ม โอเค โอเค เฮ้ยแล้วอย่างนี้เขาทำยังไงอ่ะคนที่เขาโดนกระทำแล้วเขาทำยังไงอ่ะ
ยุ่งนะ ก็ยุ่งนะเนี่ยก็ยุ่งนะ
อ๋อก็คือไปก็ต้องไปสู้กันใช่ไหม
ก็ยุ่งนะก็ใช่แต่นี่ไม่ได้ว่าใครนะแต่นี่เป็นข้อความรู้กฎหมายสมมติว่าใครจะแบบมากู้เงินแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ดอกเบี้ยอย่างงามเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ไปเพิ่มอย่างนี้คุณต้องแบบว่าโอเคไม่ได้นะทุกอย่างมั่นต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของมันเพราะถ้าหากว่าคุณไปรับก็คือกลายเป็นว่าคุณผิดทั้งที่เขาเป็นคน
ใช ใช่
offer
ถูก
ก็ไม่รู้อะว่าใครเป็นคน offer
แล้วคุณมาเสนออ่ะถูกป่ะคุณมาเสนอมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเงินมันกองกองอยู่เราก็อยากได้กำไรจากเงินอะไรเงี้ยแล้วเอาไปให้อะไรแบบเนี้ย
ก็คุณ ใช่ ไม่แล้วแบบว่าเพื่อ
ขอบคุณคุณวรรณสาค่ะ
สวยทั้งคู่เลยค่ะสวยฉ่ำมากขอบคุณค่ะเราต้องอ่านทุกคำชมค่ะ
คุณนายสวัสดีค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะแล้วเวลาเนี่ยจะได้เป็นความรู้ไว้ว่าสมมติว่าให้ใครยืมหยิบยืมอะไรก็ตามแล้วเขาบอกว่าจะให้ดอกเบี้ยดีสมมติวันใดวันหนึ่งเขาไม่ยืมตังค์แล้วต้องไปแจ้งความคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนผิด
อืม ค่ะ อื ม
เนี่ยตกใจเหมือนกันนะแบบว่าโห ซวยทั้งขึ้นทั้งล่องเงิน
นั่นน่ะสิ